สวัสดีครับ ผมนายไมตรี สมณะ ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลา สำหรับประวัติโดยย่อของผมนะครับ ผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่ม ตรวจสอบพิเศษสำนักงานตรวจสอบพิเศษ ภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลาเมื่อปีพ.ศ. 2559 ต่อมาในปีพ.ศ. 2563 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสตูล และในปีพ.ศ. 2565 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 14 จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อมาในปีพ.ศ. 2567 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 จังหวัดสงขลาชีวิตการทำงานของพี่ก็บอกตามตรงนะครับเหมือนกับการเดินทางครับ มีทั้งช่วงเวลาที่เล่นสปีดจนไฟลุก มีที่ช่วงต้องงัดไม้เด็ดออกมาสู้กันแบบหลังชนฝา แต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ค้นพบก็คือไม่ว่างานหนักแค่ไหนเราก็ต้องมีเวลาให้กับชีวิตตัวเองด้วย พี่จะบอกว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกับการเล่นปิงปองครับ ตอนที่เราทำงานเราก็ต้องตั้งใจตีลูกให้แม่นยำไม่ว่าจะเป็นลูกตบลูกตัดลูกเสิร์ฟ การรุกการรับเราต้องโฟกัสไปที่ลูกนั้นให้ดีให้เต็มที่ เหมือนกับการที่เราตั้งใจทำงานตรงหน้าให้ดีที่สุด แต่พอถึงเวลาเลิกงานเราก็ต้องวางไม้ปิงปองลงบ้างครับ ไปทำอย่างอื่นที่เราชอบไปใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็น ไม่อย่างนั้นเราก็จะยืนถือไม้จนเมื่อยไม่ได้พักเลยสำหรับพี่หลังเลิกงานแล้วก็เหมือนได้ว่ายน้ำทะเลครับ บางคนอาจจะชอบปีนเขาชอบดูหนังหรือชอบนอนเล่นเฉยๆแต่สำหรับพี่การได้ไปกระโดดลงทะเลได้สัมผัสกับคลื่นได้แบบว่ายไปในน้ำเค็มมันคือการได้ชาร์จพลังที่ดีที่สุด ได้ปล่อยให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ทิ้งความเครียดทั้งหมดไว้บนฝั่ง หลักการทำงานของพี่ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่เหมือนนักกีฬาปิงปองที่กำลังชิงชัย แต่ก็อย่าลืมที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนที่เราหลงรักทะเลที่กำลังแหวกว่ายอย่างอิสระ พอสุดท้ายแล้วพี่คิดว่าการทำงานที่ประสบความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่ตำแหน่ง แต่มันวัดจากความสุขที่เรามีในชีวิตด้วยครับ ก็อยากฝากไว้แค่นี้นะครับ